สวัสดีครับ ผมติวานนท์ทองคลองไทรหรือว่าเรียกสั้นๆว่านนท์นะครับ วันนี้ผมจะมา นำท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนมารับชมความรู้และสาระเกี่ยวกับเทพสองฝั่งนะครับนั่นก็คือฝั่งตะวันตกนั่นคือเทพกรีกได้แก่เทพเฮอร์เมสนะครับและฝั่งตะวันออก ซึ่งก็คือเทพฮินดูนั่นก็คือฤาษีนารทมุนีนะครับ โดยผมจะไม่นำความรู้เพียงแค่นี้นิดเดียวนะครับ แต่ผมยังจะนำความรู้ของเทพทั้งสองนะครับ มาเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมและรับฟังนะครับว่าทั้งสองเทพนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันในส่วนของเทพตะวันตกเทพกรีกเทพเฮอร์เมสกันเลยครับ ไปเลย เฮอร์เมสหรือเฮอร์มิสเป็นหนึ่งใน 12 เทพแห่งโอลิมปัส โดยเทพเฮอร์มิสถือว่าเป็นเทพแห่งการครองการสื่อสาร การเดินทาง การพาณิชย์ การตลาด ซึ่งชื่อของเฮอร์เมสในเวอร์ชันโรมันก็คือเมอร์คิวรีซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มาไม่มากก็น้อย มันคือชื่อของดาวพุธนั่นเองนะครับ จะถามว่าทำไมถึงเป็นชื่อของดาวพุธได้ล่ะ ผมมีคำตอบครับ ลองให้เพื่อนๆนึกถึงภาพของระบบสุริยะดูนะครับ ดาวที่อยู่ใกล้กับ ดวงอาทิตย์มากที่สุดคือดาวพุธนั่นเองนะครับ ด้วยความที่อยู่ใกล้เนี่ยครับจึงทำให้การโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวพุธนะครับ ได้รวดเร็วกว่าดาวทุกๆดวงในระบบสุริยะ โดยเหตุนี้เนี่ยครับได้จึงหยิบยกคำว่าเมอร์คิวรีซึ่งเป็นคำเวอร์ชันโรมันของเฮอร์เมสนะครับมาตั้งเป็นชื่อของดาวพุธนั่นเอง โดยการเกิดนะครับตำนานการเกิดของเทพเฮอร์เมสนะครับมีอยู่ว่า เทพซุสนะครับเจ้าชู้นะครับแล้วก็ไปจีบไททันไมอานะครับซึ่งเป็นธิดาของไททันแอตลาสนะครับ พอนางตั้งครรภ์นะครับนางต้องหลบหนีความ โกรธเกรี้ยวของนางเฮรานะครับเพราะนางจะไล่สาปนะครับและทำร้ายลูกเมียน้อยของผู้นั้นเสมอ ไมอาจึงต้องไปหลบซ่อนตัวนะครับอยู่บนเขาตอนกลางของกรีกนะครับ เมื่อลูกของนางเนี่ยได้เกิดมาแล้วนะครับ ก็มีสถานะเป็นเทพนะครับ นางจึงตั้งชื่อทารกผู้นี้นะครับว่าเฮอร์เมสนะครับ นางไมอาเกรงว่าเฮอร์เมสนะครับจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นเหมือนกับเทพอพอลโลนะครับ นางจึงพันผ้าเฮอร์เมสนะครับแล้ววางไว้บนเปล แล้วก็ร้องเพลงกล่อมเด็กนะครับ ซึ่งเพลงกล่อมเด็กนั้นก็เกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับสัตว์วิเศษ แล้วก็ปศุสัตว์ของอพอลโลนะครับ จนเด็กน้อยนะครับเฮอร์เมสนะครับได้ผล็อยหลับไปนะครับ ไมอาก็นอนหลับพักผ่อนด้วยนะครับ แต่ต่อมากลางดึกนะครับเฮอร์เมสก็ตื่นมาในตอนกลางดึกเลยนะครับ แล้วสลัดตัวเองออกจากผ้า แล้วกระโดดจากเปลเด็กนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเดินได้นะครับ เพิ่งเกิดมาไม่นานก็เดินได้เลยนะครับ คิดดู เมื่อเดินได้นะครับ เฮอร์เมสนะครับตื่นมาได้ด้วยความหิวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเฮอร์เมสหิวเนื้องัวมากๆนะครับ จากเพลงที่ แม่นั้นได้ร้องให้ฟังนะครับ เขาจึงเดินออกมาจากถ้ำนะครับ ระหว่างที่เดินนะครับ เขาก็ได้สะดุดกับเต่าตัวหนึ่งนะครับ เมื่อสะดุดแล้วเขาก็ คว้านเนื้อเต่าออกมากินทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแต่เพียงกระดองเต่านะครับ เรียกเลยว่าโหดมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เมื่อเขาเดินออกจากถ้ำนะครับ เขาก็ได้ยินเสียง สัตว์นานาชนิดนะครับ เสียงร้องของสัตว์นานาชนิดนะครับ เมื่อได้ยินเสียงนกก็ปรารถนานะครับ อยากได้เสียงไพเราะนี้นะครับ ก็เหลือไปเห็นเอ็นแกะนะครับ ที่ไมอานั้นได้ผึ่งไว้นอกถ้ำนะครับ เพื่อที่จะนำมาเย็บเป็นผ้านะครับ เฮอร์เมสนะครับจึงนำ เอ็นแกะที่ผึ่งไว้นะครับ มาดีดก็ได้ยินเสียงปึ้งนะครับ เฮอร์เมสก็ได้ไอเดียนะครับนำเอ็นแกะทั้ง 7 เส้นนะครับที่ผึ่งไว้มาขึงกับกระดองเต่านะครับ กลายเป็นเครื่องสายชิ้นแรกของโลกนะครับ ที่เรียกว่าไลน์นะครับ ซึ่งเป็นพิณสายชนิดหนึ่งที่เห็นตามศิลปะของกรีกทั่วไป เขาจึงนำพิณลายนะครับไปซุกไว้ในเปลของเขา และเมื่อเฮอร์เมสนะครับได้เดินทางด้วยเท้าเปล่านะครับ ไปยังทุ่งหญ้า เลี้ยงงัวของอพอลโลนะครับ เฮอร์เมสก็คิดจะเอางัวทั้ง 50 ตัวนะครับ จากนั้นก็หาวิธีกลบเกลื่อนนะครับ ร่องรอยของเท้านะครับ ด้วยการนำต้นไม้นะครับมาสานเป็นไม้พายอันใหญ่นะครับ มาทำเป็นรองเท้าใบพายปกปิดขนาดรองเท้าที่แท้จริงนะขนาดรอยเท้าที่แท้จริงของเฮอร์เมส เพื่อหลอกว่าเป็นยักษ์ขโมยไปนะครับ โดยต้อนงัว 50 ตัวนะครับ ไปยังชายหาดไปยังที่ใต้นะครับ ตอนเที่ยงคืน บังเอิญว่าแถวนั้นนะครับมี ชาวสวนนะครับ มาดูสวนองุ่นของเขาพอดีนะครับ ก็ดันเห็นว่าเฮอร์เมสนะครับ ก็ต้อนงัวอยู่ เฮอร์เมสก็จึง เดินผ่านนะครับ แล้วก็ บอกกับชาวสวนคนนั้นว่าข้าแค่พางัวมาเดินเล่นเท่านั้นเอง เจ้าจงลืมเรื่องนี้ไปซะนะครับ จากนั้นเฮอร์เมสนะครับก็ เดินจากไป แต่ชาวนาก็ตามน้ำครับ แต่ในจริงๆก็คิดว่าเฮ้ยเด็กทารกนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เฮอร์เมสนะครับก็ได้นำงัวต้อนเข้าไปในถ้ำนะครับ แล้วก็ จับงัวกินนะครับ2ตัว แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ล้อมคอกไว้ในถ้ำเรียกว่าเหลี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมกันตั้งแต่เด็กๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ จากนั้นก็นำกระดูกงัวนะครับ2ชิ้นแล้วเหลาให้กลวงนะครับทำเป็นขลุ่ยแล้วมัดติดจนเป็นรูปตัววีนะครับพอวันรุ่งขึ้นครับอพอลโลก็ได้เดินทางออกมาที่ทุ่งเลี้ยงงัวของเขานะครับ และพบว่ามีงัวนะครับ50 ตัวหายไปนะครับ เมื่อดูรอยเท้าของโจรนะครับ ก็เห็นว่ารอยเท้านั้นขนาดนั้นใหญ่มาก แต่นะครับแต่ ขนาดรอยเท้านั้น มันไม่สัมพันธ์กับรอยยุบของพื้นดินนะครับ คือมันยุบไปแค่นิดเดียวนะครับ ทั้งที่รอยเท้านั้นมันใหญ่มากนะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่รอยเท้าใหญ่ขนาดนั้น พื้นดินจะยุบแค่นิดเดียวนะครับ แล้วเขาก็พบว่าตัว ของงัวนั้น 50 ตัวหายไปนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เดินตามทางนะครับ เพื่อที่จะไปหางัว และก็ได้พบกับชาวสวนคนเดิมนะครับ เขาได้ถามว่าเห็นโจรขโมยงัวของข้ามาแถวนี้บ้างไหม ผู้เฒ่าคนนั้นเขาก็ตอบว่า ก็พบแต่ทารกเดินมานะครับ แต่อพอลโลก็ไม่เชื่อว่าเฮ้ยทารกจะขโมยงัวของข้าไปได้ และจะข่มขู่นะครับจะทำร้ายตาเฒ่าคนนั้น แต่ตาเฒ่าก็ยืนยันคำเดิมว่า ข้าพบเห็นทารกเดินมาจริงๆนะ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และอพอลโลนะครับก็ได้ยินข่าวลือเหมือนกันนะครับ ว่าแถวนี้มีไททันไมอานะครับหนีเฮรามาคลอดลูกแถวนี้นะครับ จึงเหาะไปยังถ้ำที่นางซ่อนตัว เข้าไปตำหนินางว่าเฮ้ยบุตรของนางเนี่ยขโมยงัวของเราเลยนะ ไมอาก็แปลกใจสิครับอพอลโลถามนี้ส่วนไมอาก็ตอบว่าเฮ้ยอพอลโล เด็กทารกคนนี้อยู่กับเราทั้งคืนนะ ท่านจะหางัวของท่านในถ้ำของเราก็เชิญเลยอพอลโลนะครับได้ยินอย่างนั้นก็จึงค้นหางัวของตัวเองนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ และเมื่อ หาคนทุกซอกทุกมุมแล้วก็ไปถามกับเด็กน้อยคนนั้นคือเฮอร์เมสนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าเฮอร์เมส เจ้าเนี่ยขโมยงัวของข้าไปเปล่าเฮอร์เมสนะครับเมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับเฮอร์เมสก็ทำตัวแบบไม่รู้ร้อนนะครับ แล้วอพอลโลเนี่ยก็ได้กลิ่นแปลกๆจากปากของเฮอร์เมสนั่นคือกลิ่นเนื้องัวนั่นเองนะครับ ก็เลยอุทานว่า นั่นแล้วว่าไงแล้วอพอลโลนะครับก็กำหนัดแน่นเลยนะครับ แล้วก็บอกว่างัวของข้าอยู่ไหนไอ้หนู เฮอร์เมสก็ยังหลุดพูดปากนะครับ บอกว่า ข้าไม่รู้เลยว่างัว50ตัวของท่านหายไปไหนอพอลโลก็เลยพูดเลยนะครับว่า <laughs> ข้าบอกเจ้าตอนไหนนะครับว่างัวของข้าหายไป50ตัวนี่เจ้าโกหกไม่เนียนเลยนะ หลังจากนั้นนะครับอพอลโลครับก็จับเจ้าหนูเฮอร์เมสนะครับไปยัง โอลิมปัสนะครับ แล้วก็หิ้วเฮอร์เมสนะครับไปวางที่หน้าบัลลังก์ของ ซุสนะครับ ซึ่งเป็นมหาเทพนะครับ แล้วก็แฉว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยขโมยงัวของข้า แต่สภาเทพนะครับ กลับหัวเราะคิกคักกันเลยทีเดียวนะครับซุสก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่อพอลโลนี่บุตรของข้าเอง แล้วก็เป็นน้องของอีกคนหนึ่งของเจ้าด้วยนะ แล้วก็ถามเฮอร์เมสนะครับว่าเจ้าเนี่ยขโมยงัวของอพอลโลจริงไหม เฮอร์เมสนะครับก็ยังปากแข็งอยู่เหมือนเดิมเลยครับว่า ข้าไม่ได้ขโมย ด้วยเหตุนี้นะครับซุสก็เลยเอาตรีศูลนะครับคือสายฟ้าเนี่ยมา เคาะหัวของเฮอร์เมสเล่นๆไปหนึ่งทีหนึ่งนะครับเฮอร์เมสก็เลยยอมรับ สารภาพเลยออกมาเลยนะครับว่าข้าเชือดงัวไปกินแล้ว2ตัว ตอนกินก็ได้ถวาย1ตัวแก่เหล่าเทพ ส่วนอีกตัวน่ะที่ข้ากินน่ะ ฉันก็กินเองนั่นแหละเพราะว่าข้าเองก็เป็นเทพเช่นกัน ด้วยที่ได้ยินอย่างนี้นะครับเหล่าสภาเทพก็เล่นเอากันหัวเราะกันทั้งท้องพระโรงนั่นเลยนะครับ และบอกได้เลยนะครับว่า เด็กคนนี้มันช่างพูดช่างจาจริงๆเลยนะครับ แต่กลับไปในทางอพอลโลนะครับอพอลโลได้ยินก็หงุดหงิดมากอยากจะจับเฮอร์เมสนะครับลงทาทารัสเหลือเกิน จึงให้เฮอร์เมสนะครับไปไกล่เกลี่ยกับอพอลโล แล้วนำทางเนี่ยไปยังที่ซ่อนงัวพอได้งัวคืนแล้วนะครับอพอลโลก็คิดจะจับเด็กคนนี้ลงทาทารัสนะครับเฮอร์เมสจึงหยิบ พิณดีดพิณไรนะครับดีดขึ้นมา จึงทำให้อพอลโลนะครับเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงนะครับโอ้ยเพลงนี้เพราะจังเลย นะครับจึงลืมความโกรธนะครับที่ ผ่านมาจนหมดสิ้นนะครับและแปลกใจกับความไพเราะของเครื่องดนตรีชนิดนี้ จึงยกโทษให้กับเฮอร์เมสนะครับแล้วขอพิณลายมาครอบครอง เฮอร์เมสจึงขอแลกกับ งัวที่เหลือครับไหนๆก็จะให้แล้วก็ขอแลกกับงัวที่เหลือได้เปล่าอพอลโลก็ตกลงครับแต่ก็เรื่องยังไม่จบอยู่ดี เมื่อขอแลกแล้ว เฮอร์เมสก็ได้หยิบขลุ่ยที่ประดิษฐ์ขึ้นนะครับ เมื่ออพอลโลเห็นขลุ่ยก็อยากได้อีกจึงขอแลกกับไม้เคดูเซียสที่ปลายไม้นี่ครับมีปีกนะครับไว้ต้อนแกะนะครับรองเท้ามีปีกนกและดาบของอพอลโลนะครับ เฮอร์เมสก็ขอพลังในการพยากรณ์ด้วยแต่อพอลโลว่า มันให้ไม่ได้นะพลังพยากรณ์เนี่ย ก็เลยให้เป็นพลังในการ ทำนายอนาคตด้วยลูกเต๋าแทนนะครับเฮอร์เมสจึงตกลงนะครับและนับจากนั้นทั้งสองก็เป็นสหายด้วยกันตลอดมาสาเหตุที่ทั้งสองนี้นะครับเป็นสหายด้วยกันก็เพราะว่าทั้งสองนะครับมีรสนิยมในด้านดนตรีที่เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ และเมื่อที่เฮอร์เมสนะครับได้รองเท้ามีปีกอันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเขาว่าเขาเนี่ยมีความว่องไวและก็รวดเร็วมากนะครับต่อมาเฮอร์มิสก็ได้พบกับงูทั้งสองนะครับสองตัวนะครับได้ทะเลาะต่อสู้กันจึงเอาไม้แคดูเซียสนะครับเอามาปักกลางทั้งสองนะครับปักกลางงูทั้งสองนะครับเพื่อห้ามการทะเลาะวิวาทกันงูทั้งสองก็เลยพันเข้ามานะครับ ที่ไม้นั้นแล้วก็หันหัวเข้ามาหากันนะครับจึงทำให้งูตัวนั้นสองตัวนั้นน่ะ เกาะอยู่ที่ไม้ของเฮอร์เมสจนถึงทุกๆวันนี้นะครับ ไม่กี่วันนะครับเฮอร์เมสก็ได้โตกันอย่างรวดเร็วนะครับโตอย่างรวดเร็วมากซึ่งเป็นอยู่ในฐานะของผู้นำสารแห่งสามโลกชาวกรีกเองนะครับก็เคารพเฮอร์มิสมากๆนะครับซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองนะครับการเดินทางพ่อค้าผู้ส่งสารนักทูตนักแสดงรวมไปถึงพวกโจรพวกวานิพกนะครับการทำนายอนาคตด้วยลูกเต๋านะครับ การนำวิญญาณของคนตายสู่นรกซึ่งเฮอร์เมสนะครับเป็นเทพที่ไม่ค่อยจะไว้ใจอะไรได้นักนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปขโมยของอะไรจากใครกลับมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นจบในส่วนของเทพกรีกนะครับเทพเฮอร์เมสครับ ต่อไปเราก็มาต่อกันในฝั่งของเทพฮินดูกันบ้างนะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของพระนารัตหรือว่าพระนารัตมุนีนะครับ พระนารัตมุนีนะครับก็มีประโยคที่หลายๆคนนั้นติดหูกันมากๆเลยนะครับ นั่นคือคำว่านารายนารายนั่นเองนะครับ โดยในตามตำนานมหาภารตยุทธเนี่ย พระนารัตมุนีนะครับเป็นบุตรของพระพรหมนะครับ เกิดจากตับของพระพรหมเนี่ยนะครับ ฤาษีนารัตมุนีนะครับ เป็นสาวกผู้แรกนะครับของพระนารายณ์นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับฤาษีนารัตมุนีนะครับจึงพูดคำว่านารายณ์นารายณ์นะครับ คือทางฝั่งอินเดียนะครับในมุมมองของฮินดูเนี่ยเขาได้กล่าวไว้ว่าครับว่าการเอ่ยนามถึงพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นการสรรเสริญพระเจ้านะครับ และคำว่านารายณ์นารายณ์ที่ ฤาษีนารัตมุนีนะครับได้กล่าวก็คือเป็นการสรรเสริญพระนารายณ์นั่นเองนะครับ และ เป็นผู้ที่นำเรื่องราวบนโลกมนุษย์นะครับไปรายงานแด่พระศิวะอีกด้วยนะครับ ฤาษีนารัตมุนีนะครับเป็นทูตเอกของสวรรค์ โดยจากภาพยนตร์ในอินเดียสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเขาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าที่ใดมีฤาษีนารัตมุนีที่นั่นย่อมมีความวุ่นวายนะครับ เอาความข้างหนึ่งเนี่ยครับไปบอกกับอีกข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เอามาบอกอีกข้างหนึ่งนะครับ และอีกทางบทบาทในเรื่องของมหาภารตะนะครับกับเรื่องรามเกียรติ์ก็มีอย่างเยอะมากมายนะครับ โดยในเรื่องของรามเกียรติ์เป็นผู้ที่แนะนำให้หนุมานนะครับใช้น้ำบ่อน้อยของตนก็คือ น้ำลายในปากของหนุมานนะครับมาดับไฟนะครับตอนที่หนุมานนั้นไปเผากรุงลงกานะครับ ต่อมาในเรื่องของมหาภารตะนะครับ ก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้คอยส่งสารสำคัญให้แก่กองทัพของฝ่ายพระรามนะครับ ในมหาสงครามทุ่งกุรุเกษตร ฤาษีนารัตมุนีนะครับก็ยังได้ส่งข่าวบอกแก่ พระโพธารามนะครับว่าทิสมะกำลังดวลตะบองอยู่กับทุรโยธนะครับ และนอกจากนี้นะครับฤาษีนารัตมุนีนะครับก็ยังเป็นผู้ที่เล่าเรื่องราวของพระรามนะครับให้กับฤาษีวาลมิกิเกิดเป็น คัมภีร์รามายณะที่เราได้อ่านกันทุกๆวันนี้นี่เองนะครับ ในภาพยนตร์บอลลีวูดนะครับของอินเดียนะครับ โดยเฉพาะหนังเทพเจ้านะครับ ในบทของ ฤาษีพระนารัตมุนีนะครับ เป็นบทพูดที่ทุกคนจำได้ก็คือ นารายณ์นารายณ์นั่นเองนะครับที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นจบในของภาคของเทพฮินดูนะครับ เรามาต่อกันในช็อตสุดท้ายนะครับ ก็คือ เราจะนำเทพกรีกนะครับ นั่นก็คือเฮอร์เมสนะครับ และเทพฮินดูนั่นก็คือพระนารัตมุนีนะครับ มาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ไปชมกันเลยครับ เรียกได้เลยนะครับว่าแทบจะเป็นตัวตายตัวแทนเลยทีเดียว เนื่องจากทั้งคู่นะครับมีความเหมือนกันมากแทบจะแบบเรียกได้เลยว่าเหมือนจริงอะไรจริงเชียวนะครับ โดยที่เฮอร์เมสนะครับเป็นเทพที่มีหน้าที่หลากหลายมากนะครับ ตั้งแต่เป็นผู้ที่นำวิญญาณนะครับไปสู่โลกแห่งความตาย เป็นพนักงานส่งข่าวสารของซูส เป็นเทพแห่งการสื่อสาร แต่ยังเป็นเทพที่คุ้มครองการเดินทาง การพาณิชยกรรม และการขโมยอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรียกได้เลยว่าถ้าเป็นเยอะขนาดนี้ก็ เรียกได้เลยว่าเป็นแทบทุกอย่างเลยจริงๆเชียวนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เฮอร์เมสนะครับยังได้รับการกล่าวขานครับว่าเป็นเทพที่คิดค้นด้านดนตรีอีกด้วยนะครับ เพราะเฮอร์เมสนะครับได้ประดิษฐ์พิณที่ทำจากกระดองเต่าที่เรียกว่าไลนั่นเองนะครับ แล้วมอบให้กับเทพอพอลโลครับ ตัดภาพไปยังฝั่งอินเดียนะครับ พระนารัตนะครับจากตำนานอินเดียบอกได้เลยนะครับว่าแทบไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเทพเฮอร์เมสจากตำนานกรีกแม้แต่สักนิดเดียวเลยนะครับ โดยในฝั่งของฮินดูนะครับ พระนารัตนะครับเปรียบเสมือนบุรุษไปรษณีย์ผู้สื่อข่าวและคนส่งสาร เนื่องจากท่านนะครับไม่ค่อยเก็บความลับได้นะครับ ก็คือเก็บความลับไม่เก่งนะครับ พูดแต่ความจริงพูดปากพล่อยออกมาเสมอเลยนะครับ ทำให้คนทั่วเมืองนะครับ รู้ว่าหนุ่มเนี่ยไปมีกิ๊กกับใคร หนุ่มนี้จะไปขโมยของบ้านใคร และจะไปขโมยอะไรทำให้คนทั้งเมืองรู้ไปหมดเลย เพราะว่าฤาษีนารัตมุนี เก็บความลับไม่เป็นนะครับ แถมยังมีนิสัยที่คล้ายๆกับเฮอร์เมสอีกด้วยนะครับ ฤาษีนารัตมุนีนะครับมีบทบาทอย่างมากนะครับในสำคัญกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียมามากมายนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังเป็นที่รู้จักกันในความ เร็วนะครับ รู้จักกันดีมาก และความว่องไวในการเคลื่อนตัวนะครับ เช่นเดียวกับเทพเฮอร์เมสของกรีกเลยนะครับ ฤาษีนารัตมุนีนะครับมีความเชี่ยวชาญด้านดนตรีและการประดิษฐ์เครื่องดนตรีที่ชื่อว่า วีณานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่พระแม่สุรสวตีถือนั่นเองนะครับ เรียกได้เลยนะครับว่า เหมือนกันอย่างกับถอดแบบกันมาเชียวเลยนะครับ ระหว่างเฮอร์เมสกับพระนารัตมุนีนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ ความรู้เกี่ยวกับเทพกรีกและเทพฮินดู แถมเรายังนำเทพกรีกและเทพฮินดูนี้มาเปรียบเทียบกันให้ได้รับชมและรับฟังกันเลยนะครับ หวังว่าผู้ชมคลิปนี้คงจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทพกรีกและเทพฮินดูไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย